โอเควิ่งนะครับ5 4 3 2
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนนะครับ ทั้งโดมและพลอยนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนที่ชื่นชอบละครเรื่องรักไม่มีวันตายของเรานะครับ
ใช่แล้วก็ชอบเพลงประกอบละครของเราด้วยนะคะ
รักเธอตลอดกาลนะครับก็
จะชวนมาทำบุญ
ใช่จริง ๆ แล้วเหมือนเป็นการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์มากกว่านะครับ หลายคนคงทราบเรื่องเกี่ยวกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวแล้วก็สึนามิที่ญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะ
ผมก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกๆคนเนี่ยถ้าเกิดใครชื่นชอบละครของเรารวมถึงเพลงละครของเราเนี่ยตั้งแต่วันพรุ่งนี้ครับจนถึงวันที่ 25 เป็นเวลา 10 วัน ใครที่ดาวน์โหลดเสียงรอสายเท่านั้นนะครับ ได้ทุกระบบเลยนะครับ ในเพลงรักเธอตลอดกาลเนี่ยรายได้ทั้งหมดไม่หักค่าใช้จ่าย เราจะส่งมอบไปช่วยเหลือผู้ประสบภัย จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งนี้นะครับ ผ่านทางช่อง 3 นะครับ
ใช่ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ ร่วมกันทำบุญนะคะ ก็ช่วยอะไรที่ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันได้ เล็กๆน้อยๆนะคะ ก็อยากให้ช่วยกันเนาะหรือว่าถ้าจะสนใจบริจาคก็สามารถมาติดต่อได้ที่ทางช่อง3นะคะ
ครับ ใช่ครับผม ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ